อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะพร้อมรับนักท่องเที่ยวชวนชม The p o i n ซ s e t t ยออ f d ด v ว t i o n ค่ะลานต้นคริสต์มาสก,กว่า21,210ต้นที่ใหญ่ที่สุดในไทยค่ะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะได้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทุกท่าน เที่ยวชมงานเทศกาลต้นคริสต์มาสพูเรือครั้งที่14ค่ะภายใต้แนวคิดคริสต์มาสแห่งความพักดีน้อมถวายสดุดีพระพันปีผู้ทรงพระเมตตาค่ะซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุข และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระน,นางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลว,วงค่ะาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่28พฤศจิกายนถึง31มกราคม2569ค่ะณพื้นที่กว่า5ไร่หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือโดยในระมิดพื้นที่ให้เป็นลานต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็จะประดับประดาไปต้นคริสต์มาสหลากหลายสายพันธุ์กว่า21,210ต้นค่ะท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นอันเป็นเอกลักษณ์ของภูเรือค่ะภายในงานค่ะนักท่องเที่ยวจะได้พบกับกิจกรรมมากมายค่ะอาทินิทรศการเทิดพระเกียรติพิธีจุดเทียนแสดงความไว้อาลัยและน้อมรำลึกการประกวดเต้นคริสต์มาสนะคะขออภัยค่ะการประกวดต้นคริสต์มาสการประกวดวาดภาพระบายสีกิจกรรมวิ่งภูรเรือไนท์ลันนิง่ง 2,568นะคะการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะคะเกิดจากความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง7แห่งนะคะหน่วยงานราชการรัฐวิสาหก,กิจผู้ประกอบการและประชาชนชาวอำเภอภูเรือที่ร่วมกันรกสร้างสรรค์จุดเช็คอินสุดพิเศษแในการแสดงในพิธีค่ะ ในพิธีเปิดนะคะก็มีการแสดงพิธีเปิดอย่างสมเกียรตินะคะสมพระเกียรติด้วยนะคะที่จังหวัดเลยอำเภอภูเรือจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศค่ะเที่ยวชมทุง่งงต้นคริสต์มาสภูเรือนะคะท่ามกลางบรรยากาศหนาวเย็นพร้อมถ่ายภาพบันทึกความประทับใจโดยสามารถแต่งกายชุดไทยพระราชนิยมเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานแห่งความพักตี ได้ตลอดระยะเวลาการจัดงานค่ะใครที่เตรียมตัวหาสถานที่ท่องเที่ยวก็ไปกันได้ค่ะไปจับจองพื้นที่หรือว่าจองที่พักก็ไปเที่ยวกันได้ตั้งแต่28พฤศจิกาย,ยนจนถึงปีหน้าเลยค่ะ31มกราคม2569ประมาณ2เดือนก็ไปชมต้นไม้หลากหลายสีสันกันได้ค่ะ